โปรแกรมจิต มหัศจรรย์คำขอบคุณ สำนึกรู้คุณ วันที่ 28 คุณสามารถฟังซ้ำทั้งโปรแกรมจิตนี้ได้ ไปที่ playlist โปรแกรมจิต โดยวันที่ 28 นี้จะพูดถึงการจดจำความมหัศจรรย์ในแต่ละวันที่เราดำเนินชีวิต ขอบคุณที่ฉันตื่นมามีลมหายใจ สุขภาพดี แข็งแรง ด้วยความสามารถของสุขภาพนี้เอง ทำให้ฉันมีความสุขและยังมีชีวิตอยู่ ขอบคุณที่ฉันมีอารมณ์สมดุล สงบสุข ขอบคุณในวันนี้ที่ฉันทำงานอย่างราบรื่นและทรงพลัง ฉันมีพลังงานสูง ฉันมีความตั้งใจ วันนี้ฉันมีหัวใจที่ยิ่งใหญ่ ในการลงมือทำอะไรก็ตาม วันนี้ฉันใช้ชีวิตด้วย passion ขอบคุณทุกช่องทางที่ฉันมีในตอนนี้ ในการสร้างรายได้จำนวนมหาศาล ขอบคุณสำหรับ Passive Income มากมายที่เข้ามาในบัญชีทุกวัน ขอบคุณทุกอุปกรณ์การทำงานที่เกื้อกูลและสนับสนุนฉัน ขอบคุณตัวเองที่ลงมือทำทันที ขอบคุณตัวเองที่เลือกไปต่อด้านดี ขอบคุณตัวเองที่มีความสามารถสูงสุดทุกวัน ขอบคุณตัวเองที่ลงมือทำทันทีทุกวัน ขอบคุณที่ฉันมีอาหารที่ดี เครื่องดื่มที่ดีรับประทาน ขอบคุณที่ระบบย่อย ระบบภูมิคุ้มกัน แข็งแรงที่สุด ขอบคุณสุขภาพที่แข็งแรงของฉัน ขอบคุณที่ฉันมีความสงบสุขในอารมณ์ ขอบคุณตัวเองที่เลือกไปต่อด้านดี ขอบคุณตัวเองที่มีหน้าตาที่งดงาม ดูดี ขอบคุณตัวเองที่มีความสุขในทุกวัน ขอบคุณเครื่องสำอาง เสื้อผ้า กางเกง เครื่องนุ่งห่ม ทำให้ฉันดูดีมีเสน่ห์และมั่นใจทุกวัน ขอบคุณบ้านที่ฉันมีอยู่ ทำให้ฉันมีความสุข ปลอดภัยและเกื้อกูลฉัน ขอบคุณรถยนต์ที่ฉันขับไปไหนมาไหน อย่างปลอดภัยทุกวัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณทุกความสามารถที่ฉันมีอยู่ ที่ทำให้ฉันสร้างรายได้ Passive Income มากมาย ขอบคุณพ่อแม่ที่รักฉันที่สุด ขอบคุณลูกที่เป็นเด็กดี ขอบคุณเพื่อนที่รักฉัน ขอบคุณอากาศที่ฉันหายใจอย่างเหลือเฟือทุกวัน ขอบคุณประสาทสัมผัสที่ทำงานอย่างยอดเยี่ยมทุกวัน ขอบคุณตัวฉันเองที่เลือกมีความสุขและอยู่กับปัจจุบัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณที่ฉันตื่นมามีลมหายใจ สุขภาพดี แข็งแรง ด้วยความสามารถของสุขภาพนี้เอง ทำให้ฉันมีความสุขและยังมีชีวิตอยู่ ขอบคุณที่ฉันมีอารมณ์สมดุล สงบสุข ขอบคุณในวันนี้ที่ฉันทำงานอย่างราบรื่นและทรงพลัง ฉันมีพลังงานสูง ฉันมีความตั้งใจ วันนี้ฉันมีหัวใจที่ยิ่งใหญ่ ในการลงมือทำอะไรก็ตาม วันนี้ฉันใช้ชีวิตด้วยแพชชั่น ขอบคุณทุกช่องทางที่ฉันมีในตอนนี้ ในการสร้างรายได้จำนวนมหาศาล ขอบคุณสำหรับ Passive Income มากมายที่เข้ามาในบัญชีทุกวัน ขอบคุณทุกอุปกรณ์การทำงานที่เกื้อกูลและสนับสนุนฉัน ขอบคุณตัวเองที่ลงมือทำทันที ขอบคุณตัวเองที่เลือกไปต่อด้านดี ขอบคุณตัวเองที่มีความสามารถสูงสุดทุกวัน ขอบคุณตัวเองที่ลงมือทำทันทีทุกวัน ขอบคุณที่ฉันมีอาหารที่ดี เครื่องดื่มที่ดีรับประทาน ขอบคุณที่ระบบย่อย ระบบภูมิคุ้มกัน แข็งแรงที่สุด ขอบคุณสุขภาพที่แข็งแรงของฉัน ขอบคุณที่ฉันมีความสงบสุขในอารมณ์ ขอบคุณตัวเองที่เลือกไปต่อด้านดี ขอบคุณตัวเองที่มีหน้าตาที่งดงาม ดูดี ขอบคุณตัวเองที่มีความสุขในทุกวัน ขอบคุณเครื่องสำอาง เสื้อผ้า กางเกง เครื่องนุ่งห่ม ทำให้ฉันดูดีมีเสน่ห์และมั่นใจทุกวัน ขอบคุณบ้านที่ฉันมีอยู่ ทำให้ฉันมีความสุข ปลอดภัยและเกื้อกูลฉัน ขอบคุณรถยนต์ที่ฉันขับไปไหนมาไหน อย่างปลอดภัยทุกวัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณทุกความสามารถที่ฉันมีอยู่ ที่ทำให้ฉันสร้างรายได้ Passive Income มากมาย ขอบคุณพ่อแม่ที่รักฉันที่สุด ขอบคุณลูกที่เป็นเด็กดี ขอบคุณเพื่อนที่รักฉัน ขอบคุณอากาศที่ฉันหายใจอย่างเหลือเฟือทุกวัน ขอบคุณประสาทสัมผัสที่ทำงานอย่างยอดเยี่ยมทุกวัน ขอบคุณตัวฉันเองที่เลือกมีความสุขและอยู่กับปัจจุบัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณที่ฉันตื่นมามีลมหายใจ สุขภาพดี แข็งแรง ด้วยความสามารถของสุขภาพนี้เอง ทำให้ฉันมีความสุขและยังมีชีวิตอยู่ ขอบคุณที่ฉันมีอารมณ์สมดุล สงบสุข ขอบคุณในวันนี้ที่ฉันทำงานอย่างราบรื่นและทรงพลัง ฉันมีพลังงานสูง ฉันมีความตั้งใจ วันนี้ฉันมีหัวใจที่ยิ่งใหญ่ ในการลงมือทำอะไรก็ตาม วันนี้ฉันใช้ชีวิตด้วย passion ขอบคุณทุกช่องทางที่ฉันมีในตอนนี้ ในการสร้างรายได้จำนวนมหาศาล ขอบคุณสำหรับ Passive Income มากมายที่เข้ามาในบัญชีทุกวัน ขอบคุณทุกอุปกรณ์การทำงานที่เกื้อกูลและสนับสนุนฉัน ขอบคุณตัวเองที่ลงมือทำทันที ขอบคุณตัวเองที่เลือกไปต่อด้านดี ขอบคุณตัวเองที่มีความสามารถสูงสุดทุกวัน ขอบคุณตัวเองที่ลงมือทำทันทีทุกวัน ขอบคุณที่ฉันมีอาหารที่ดี เครื่องดื่มที่ดีรับประทาน ขอบคุณที่ระบบย่อย ระบบภูมิคุ้มกัน แข็งแรงที่สุด ขอบคุณสุขภาพที่แข็งแรงของฉัน ขอบคุณที่ฉันมีความสงบสุขในอารมณ์ ขอบคุณตัวเองที่เลือกไปต่อด้านดี ขอบคุณตัวเองที่มีหน้าตาที่งดงาม ดูดี ขอบคุณตัวเองที่มีความสุขในทุกวัน ขอบคุณเครื่องสำอาง เสื้อผ้า กางเกง เครื่องนุ่งห่ม ทำให้ฉันดูดีมีเสน่ห์และมั่นใจทุกวัน ขอบคุณบ้านที่ฉันมีอยู่ ทำให้ฉันมีความสุข ปลอดภัยและเกื้อกูลฉัน ขอบคุณรถยนต์ที่ฉันขับไปไหนมาไหน อย่างปลอดภัยทุกวัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณทุกความสามารถที่ฉันมีอยู่ ที่ทำให้ฉันสร้างรายได้ Passive Income มากมาย ขอบคุณพ่อแม่ที่รักฉันที่สุด ขอบคุณลูกที่เป็นเด็กดี ขอบคุณเพื่อนที่รักฉัน ขอบคุณอากาศที่ฉันหายใจอย่างเหลือเฟือทุกวัน ขอบคุณประสาทสัมผัสที่ทำงานอย่างยอดเยี่ยมทุกวัน ขอบคุณตัวฉันเองที่เลือกมีความสุขและอยู่กับปัจจุบัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณที่ฉันตื่นมามีลมหายใจ สุขภาพดี แข็งแรง ด้วยความสามารถของสุขภาพนี้เอง ทำให้ฉันมีความสุขและยังมีชีวิตอยู่ ขอบคุณที่ฉันมีอารมณ์สมดุล สงบสุข ขอบคุณในวันนี้ที่ฉันทำงานอย่างราบรื่นและทรงพลัง ฉันมีพลังงานสูง ฉันมีความตั้งใจ วันนี้ฉันมีหัวใจที่ยิ่งใหญ่ ในการลงมือทำอะไรก็ตาม วันนี้ฉันใช้ชีวิตด้วย passion ขอบคุณทุกช่องทางที่ฉันมีในตอนนี้ ในการสร้างรายได้จำนวนมหาศาล ขอบคุณสำหรับ Passive Income มากมายที่เข้ามาในบัญชีทุกวัน ขอบคุณทุกอุปกรณ์การทำงานที่เกื้อกูลและสนับสนุนฉัน ขอบคุณตัวเองที่ลงมือทำทันที ขอบคุณตัวเองที่เลือกไปต่อด้านดี ขอบคุณตัวเองที่มีความสามารถสูงสุดทุกวัน ขอบคุณตัวเองที่ลงมือทำทันทีทุกวัน ขอบคุณที่ฉันมีอาหารที่ดี เครื่องดื่มที่ดีรับประทาน ขอบคุณที่ระบบย่อย ระบบภูมิคุ้มกัน แข็งแรงที่สุด ขอบคุณสุขภาพที่แข็งแรงของฉัน ขอบคุณที่ฉันมีความสงบสุขในอารมณ์ ขอบคุณตัวเองที่เลือกไปต่อด้านดี ขอบคุณตัวเองที่มีหน้าตาที่งดงาม ดูดี ขอบคุณตัวเองที่มีความสุขในทุกวัน ขอบคุณเครื่องสำอาง เสื้อผ้า กางเกง เครื่องนุ่งห่ม ทำให้ฉันดูดีมีเสน่ห์และมั่นใจทุกวัน ขอบคุณบ้านที่ฉันมีอยู่ ทำให้ฉันมีความสุข ปลอดภัยและเกื้อกูลฉัน ขอบคุณรถยนต์ที่ฉันขับไปไหนมาไหน อย่างปลอดภัยทุกวัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณทุกความสามารถที่ฉันมีอยู่ ที่ทำให้ฉันสร้างรายได้ Passive Income มากมาย ขอบคุณพ่อแม่ที่รักฉันที่สุด ขอบคุณลูกที่เป็นเด็กดี ขอบคุณเพื่อนที่รักฉัน ขอบคุณอากาศที่ฉันหายใจอย่างเหลือเฟือทุกวัน ขอบคุณประสาทสัมผัสที่ทำงานอย่างยอดเยี่ยมทุกวัน ขอบคุณตัวฉันเองที่เลือกมีความสุขและอยู่กับปัจจุบัน ขอบคุณ ขอบคุณ